สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำพับต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะ วิดีโอที่แล้ว ทำไปสองกีบนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอนี้เรามาทำแบบสี่กีบกันนะคะ ลองมาทำกันดูเลยค่ะ ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ เขี่ยวทั้งฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้นะคะมุมมันนะคะ จุดศูนย์กลางของมันให้ตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามือสอดเข้าไปที่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ให้เส้นตรงนี้มันขนานกันนะคะ เส้นข้างในเนี่ยค่ะ เส้นเส้นข้างในนี้กะเส้นอันนี้ให้มันขนานกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ แล้วข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดมือเข้าไป ให้มันขนานกัน แล้วก็พับกลับมา นี่ค่ะ สี่กีบ จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ จะเป็น เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บายค่ะ